สวัสดีครับ ผมชื่อขิงนะครับ ผมจะเล่นเกมไฟ หนึ่งวันนะครับ นะครับ ผมจะลงแรง นะครับ นี่คือวันที่หนึ่ง ครับ ผมตายผมกัน ผมตายผมจะไปซัดตัวเองหน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวคนกดไลค์แสนไลค์ครับ มีคนกดแชร์ติดตาม กดคอมเมนต์ ด้วยครับ ไม่ตายแล้วครับบ๊ายบายแล้วครับว้าตายอีกรอบแล้วครับ ตายอีกรอบเลย นะครับลงไงตายไหมครับ ตายไหม